Your hair looks longer than last June. There's so much I've been dying to know about you. Can I just? But we've been distant. Is it too soon to call pretending it's to ask you what's new? And I hope we haven't lost our way, 'cause it feels that way to me. But I know that when I see you, oh, I never wanna leave. So don't be so mad, I know that it's easier said than done when it feels like it's hopeless. I'm begging you, please hold on. Maybe the reason.
I love the way you take it slow. You make this light inside me glow. You're the only one who knows me. Saturate me when I'm gray until all my colors show. I get lost in those hazy eyes. I'm in love with these lazy nights.
นี่นะคะสีดำทุกคนมันก็น่ารักดีนะแล้วเขาเป็น tank top ที่ถูกต้องเพราะว่าเขาทำตรงเนี้ยปิดตรงเนื้อนมพอดีเลยทุกคนเนี่ยสวยมากน่ารักนะคะตัวละห้าร้อยเก้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปลองสีขาวดูว่ามันจะ match กับเราไหมเราว่าสีขาวว่าเราใส่สวยนะแต่ว่าทำไมถ่ายออกมาแล้วมันดูอ้วนกว่าเดิมอะสีขาวเนี่ย มันจะยังเหลือสีผมไปๆนิดนึงนะคะเราอยากให้มันเหลือแค่สีดำแต่ว่ามัน มันจะสั้นไปนะคะถ้าเกิดตัดสีทองหมดก็ยังเหลือปลายๆอยู่นิดนึง แต่โดยรวมก็คือโอเคมากๆนะคะ นั่งแต่งหน้าอยู่แล้วนึกขึ้นได้ว่ามีเพื่อนๆถามมานะคะว่า how to แต่งหน้าของเราประมาณไหนงานผิวนะคะพอลงสกินแคร์อะไรใดๆแล้วอะถึงจะใช้ตัวนี้นะคะ Foundation Sulwhasoo นั่นเองนะที่ติ๋วใช้เป็นประจำนะใช้แค่ทาตรงใต้ตาแล้วก็ตามด้วย blush ของ Rare Beauty แต่แต่แต่แตะไปที่โหนกแก้มตาติ๋วจะใช้เป็น palette ของ Too Faced ตัวนี้คือนานมากทุกคนใช้ไม่หมดสักทีอะพยายามใช้ให้มันหมดติ๋วจะใช้หนึ่ง สอง สามสีนี้นะสีโทนส้มมาคาร่านะคะวันนี้แอบปัดเยอะไปข้างนี้ดูมันเข้มๆเราก็ปัดแค่มัสคาร่าเลยนะไม่ได้ใช้อย่างอื่นเขียนเพิ่มเติมเพราะปิวเป็นคนมีขนคิ้วที่หนาอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนอื่นๆไปพร้อมๆกันนะดัดขนตานะอันนี้เป็นของมูจิข้อเสียอันนี้คือเวลาดัดแล้วอะขนตามันขาดปัดมัสคาร่ามัสคาร่าเป็นของ Maybelline นะคะแต่เราอะชอบแปรงของมัสคาร่าจะอ่านว่าอะไรอะโมชทุกคน correct อยู่ได้นะคะชอบ brush เขามากๆทุกคนเนี่ยดูเล็กๆแบบนี้นะจะชอบเอาแปรงของมัสคาร่าตัวนี้เนี่ยเขาเล็กๆแล้วมันแบบ ซอกแซกชอนเชชอนชัยเข้าไปในแบบขนตาเราได้เยอะมากกว่า blush อ้วน กดกดตรงโคนขนตาเราอะหน่อยแล้วค่อยปัดขึ้นนะคะ อันนี้ด้านที่ปัดมาคาร่าด้านที่ไม่ปัดที่เป็นคนขนตาสั้นแบบมากๆทุกคนปัดก็คือไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่มันมีช่วงที่เราอะไปต่อขนตามาใช่ไหมทุกคนแต่ปรากฏว่าสองสามวันก็คือหลุดหลุดเราก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตยากมาก แต่ว่ายอมรับว่าเขาสวยแบบตื่นนอนขึ้นมาคือสวยเลย แต่งหน้านิดเดียวก็คือสวย แต่ว่ามันใช้ชีวิตยากเวลาล้างหน้าล้างเครื่องสำอางเนี่ยเรารู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งเลยนะ เวลาไปต่อขนตาเราก็เลยแบบสองจิตสองใจว่าเราจะต่อขนตาดีไหมอายไลเนอร์ค่ะ แต่เราจะใช้เป็นดินสอที่เขาเป็น inliner นะทุกคนเพื่อความที่เขาเป็นธรรมชาติซึ่งติ๋วจะเน้นปัดแค่ตรงหางตา ปัดเป็นเส้นตรงๆนี่แหละไม่ต้องตวัดอะไรทั้งนั้น แค่นี้ตาเราก็จะแบบประมาณนี้เลย หรือบางวันเราก็ไม่เขียนเลยนะคะ ทุกคนก็จะดูได้ในคลิปบางคลิปเราก็จะไม่ได้เขียน liner สิ่งนี้complete look เราแบบฉ่ำ look สวยมากๆ เพื่อนๆก็ถามกันมาเยอะ Bobbi Brown นะคะ สี Cranberry นะ แค่แตะๆนะคะ ไม่ต้องทาทั้งปาก lip gloss นะคะ ที่ทำให้ลุคเราดูdewy แล้วก็ฉ่ำมาก ตอนนี้อินมากนะ lip gloss จาก Romance นะคะ อันนี้ สี่ศูนย์หนึ่ง สี Pony Bullet ปากฉ่ำมงเวอร์ จริงๆ ติ๋วมี สอง สีนะคะ มี สี่ศูนย์หนึ่ง Pony Bullet แล้วก็อีกอันสี่ศูนย์สอง Nutty Walk ว่าออกเสียงผิดนะคะ แล้วก็complete look ของเราด้วยต่างหูเมื่อก่อนติ๋วงกนะ ไม่ยอมลงทุนกับช่างตัดผม ก็คือตัดแถวๆบ้านราคาแบบร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนาะทรงผมที่เพื่อนเห็นที่ผ่านมาก็คือตัดแถวบ้านค่ะ คือสองสามรอบแล้วอ่ะเขาก็ยังตัดไม่ถูกใจเราเราอยากได้ทรงแบบนี้เลยทุกคนที่มันตรงเท่ากัน แต่เขาตัดแบบด้านในอ่ะสั้นมากแล้วก็ด้านนอกอ่ะยาวยาวมันไล่ระดับแบบเยอะไปอะเห็นได้ชัดว่าข้างในอ่ะผมสั้นข้างนอกผมยาวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เราก็เลยยอมลงทุนกับร้าน เอ ดี Salon ที่สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะคะ ราคาก็คือแพงกว่าที่เราเคยตัดแต่ว่าโอเคเรายอมลงทุนเพื่อความเนียบของช่างนี่นะเราไปแบบไม่ระบุช่างนะช่างคนไหนก็ได้อะไรเงี้ยลองดูแต่ก็ปรากฏว่าได้ช่างที่ถูกใจใช้ได้เลย แต่ว่าเราลืมถามชื่อช่างอ่ะทุกคนเอออันนี้ก็เป็น finish look ของเราลองเอาผมเหน็บหูหน่อยแอบไปทำปอยหวานมานะทำปอยๆตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นเจลมัสคาร่าเนาะ
Keep me from floating away. Blue jeans, baby, you leave me with nothing to say but Sadie, Sadie. I don't wanna feel the night. I just wanna chill under the northern lights with you, with you. I do whatever you want me to do. Sadie, you save me and keep me from floating away. Blue dream,
เดี๋ยวคาง วางตรงนี้นะ
baby, leave me with nothing to say.
คะ ก็หน้าผาก เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้าตรงสามนะครับด้านหลังสามครั้งที่ถ่ายรูปตรงตัวนิดนึงนะ
You're all that I
คือจุดด่างดำค่ะ
ครับผมจุดด่างดำครับผม
ผิวสีไม่สม่ำเสมอ
สีผิวไม่สม่ำเสมอครับ
ขาดความกระชับ
ขาดความกระชับครับผม
อันนี้ทำครีมกลางวัน
Than last June.
คุณลุงแป้งเราไม่ค่อย ได้ใช้นะ
There's so much I've been dying to know about you. But we've been distant.
มีความเนียน ความ
Is it too soon to call pretending it's to ask you what's new? And I hope we haven't lost our way, 'cause it feels that way to me. But I know that when I see you, oh, I never wanna leave. So don't be so mad, I know.
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนอันนี้ก็แว้นวินกลับบ้านมาเลยนะคะ อากาศแบบอบร้อนมากเลยค่ะ ยิ่งใส่เสื้อตัวนี้คืออบมาก จะบอกว่าติ๋วอะใช้กล้องตัวนี้ในการอัดคลิปนะคะ แต่ว่ากล้องที่ถ่ายอยู่ตอนนี้คือจากมือถือ iPhone สิบเอ็ด ที่ติ๋วใช้อยู่นะ ปัญหาก็คือว่าติ๋วอะใช้กล้องตัวนี้กับการ์ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกทุกคน แต่ปรากฏว่าถ้าถ่ายเยอะๆเขาอ่านการ์ดไม่ได้เว้ย ติ๋วต้องคอยลบอยู่ตลอดละแล้วปรากฏว่าพอไปถ่ายที่งาน Beauty of the Future ของ L'Oreal Look วันนี้ก็คือน้องตุยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมา haul นะคะว่าติ๋วได้อะไรมาบ้างจากงานติ๋วไปงานวันนี้นะคะ ที่ Central World เขามีถึงวันที่ สิบสอง มิถุนาเลยนะคะ เขารวม สี่ แบรนด์ด้วยกันนะคะ แบรนด์แรกก็คือ Kiehl's นะ แล้วก็ Armani วาย เอส แอล แล้วก็อันสุดท้าย Lancôme นะคะ วาย เอส แอล Foundation ติ๋วไม่รู้ว่าทางงานเขาให้มาเนี่ย สีมันจะ fit in กับผิวติ๋วหรือเปล่าวิทุกคนขวดสวยมาก ติ๋วไม่เคยใช้รองพื้นของแบรนด์นี้เลยนะทุกคนติ๋วได้เบอร์ แอล เอ็น หนึ่ง มานะ All Hour Foundation Matte น้ำหอมจาก Armani นะคะ เป็น Acqua di Gio Eau de Toilette นะคะนี่ตัวนี้จะเป็นน้ำหอมของผู้ชายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวติ๋วจะเอาไปให้แฟนวันนี้เราจะมาลอง Foundation ของ วาย เอส แอล นะคะ All Hour Foundation เองจะจึ้งอะไรยังไงกับผิวของเรานะคะ กล่องเขาสวยอะทุกคนแบบไม่กล้าทิ้งเลยอะ ตอนแรกเรานึกว่ามันจะโดดจากสีผิวเราไปเยอะนะ แต่ปรากฏว่ามันได้อะวิทุกคนเขาค่อนข้าง matte เลยนะ ค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อ matte แล้วก็เซ็ตตัวเร็วนะคะ อาจจะต้องรีบ tap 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 นิดนึงเนาะ แล้วก็แนะนำว่าก่อน tap tap เนี่ยให้เพื่อนๆลง skincare ให้หน้าชุ่มชื้นนิดนึงติ๋วเป็นคนหน้าแห้งนะ พอมาใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่า matte เลยอ่ะอาจจะต้องลง skincare ดีๆว่าติ๋วลง skincare ไปแล้วเรียบร้อยนะคะติ๋วใช้เป็นตัว CeraVe ตัวนี้นะคะ ก่อนลง foundation ของ วาย เอส แอล เนาะแล้วก็ใช้กันแดดของมิซูมิสีฟ้าที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น คือติ๋วหน้าแห้งมากทุกคนหลังๆอ่ะจากเป็นคนผิวผสมอ่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นสาวผิวแห้งโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีความเป็นผิวผสมแล้ว ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ก็คือเมื่อวานที่ไป test ผิวก็คือส่วนมากจะผิวแห้งนะคะ โดยเฉพาะบริเวณโซนที่โดนแดดอะคือเป็นสีแดงแทบจะทั้งหน้าเลยก็คือผิวแห้งจ้ะ งานผิวคือเลิศนะรองพื้นไม่ได้โดดจากสีหน้าติ๋วเลยอะตอนแรกรู้สึกว่ามันขาวนะแล้วเราเราคิดว่ามันจะใช้ได้ไหมแต่สรุปคือพอ tap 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 เกลี่ยไปกับใบหน้าสรุปว่าเขากลืนไปกับสีผิวเราเฉยแล้วหน้าดูสว่าง bright ไปเลยอะแต่ว่าสำหรับติ๋วนะเขา matte เป็นนิดนึงสำหรับคนที่ผิวแห้งแบบติ๋วนะคะตาผิวมันผิวผสม ตัวนี้ก็คือเลือดเอาอยู่นะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ All Hour Foundation จาก วาย เอส แอล Finish Look ถ่ายงานอยู่ที่บ้านของเราประมาณนี้เลยมา เรามาแกะน้ำหอมจาก Armani กันดีกว่า เธอขวดเนี้ยห้าพันนะ ไปเช็คมาแล้ว ขอบคุณ L'Oreal มากนะคะ ที่ giveaway ของเรานะคะ ขอฉีดกลิ่นนี้เลยกัน กลิ่นที่ถูกต้องถูกใจ มันเป็นกลิ่นแบบ fresh fresh หอมแบบคุณผู้ชายหลังอาบน้ำแล้วแบบ เดี๋ยวขอฉีดกับข้อมือก่อนนะ กลิ่นถูกจริตติ๋วมากๆนะทุกคน เป็นกลิ่นที่ชอบอะไรที่เป็นแบบ floral หรือว่าแบบธรรมชาติ เป็นแบบละมุนธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบกลิ่นหวานแบบขนมนะคะ น้ำหอมอันไหนที่เป็นกลิ่นหวานแบบขนมอ่ะติ๋วไม่เอาเลย แต่อันเนี้ยคือแบบหอมแบบธรรมชาติ I love นะคะ แนะนำคุณผู้หญิงซื้อให้คุณผู้ชายได้เลย หรือว่าจะเก็บไว้ใช้เองก็ได้ แน่นอนว่าขวดนี้ เก็บไว้ใช้เองดีกว่านะก็ได้เป็นตัว test น้ำหอมจากสามแบรนด์เลย มีทั้งตัว Lancôme วาย เอส แอล แล้วก็ตัวสุดท้าย Armani นะ
Your hair looks longer than last June. There's so much I've been dying to know about you. Can I just? But we've been distant. Is it too soon to call pretending it's to ask you what's new? And I hope we haven't lost our way, 'cause it feels that way to me. But I know that when I see you, oh, I never wanna leave. So don't be so mad, I know that it's easier said than done.
มาแบบหน้าสดเลยนะคะ เธอดูหลังจากที่ติ๋วตัดผมมาข้อเสียของการตัดผมสั้นตรงนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หรือไม่หนีบเนี่ย ผมมันจะเป็ด แบบนี้เลยทุกคนวันนี้ติ๋วก็ดู TikTok ไลฟ์ของคุณมะเขือที่เขาแบบชอบมาอ่านหนังสือให้ฟังอ่ะแล้วชอบฟังทุกเช้าเลยอ่ะวันนี้นะก็สองแผ่นนะคะแล้วก็ Nutella ละกันขออัปเดตชีวิตนะคะหลังจากย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะแล้วก็คือไม่ค่อยได้ไปไหนเลยทุกคนมีไปถ่ายงานเมื่อวานนะคะที่พารากอนลองชมกลับมาก็คือถ่ายงานตัดคลิปถ่ายงานตัดคลิปวนเวียนอยู่ประมาณนี้นะคะเดือนนี้คืองานเยอะมากๆ เลยนะมาอยู่ที่เนี่ยมันมีความแบบเงียบสงบไม่ต้องเจอควันคือแถวบ้านติ๋วอะไม่มีไม่ค่อยเจอว่าเผาหรืออะไรนะคะทุกคนไม่เหมือนต่างจังหวัดอะใจนึงอะเราอะชอบความเป็นธรรมชาติของต่างจังหวัดมากๆเลยนะเพราะว่าต้องบอกว่าบ้านติ๋วที่พิษโลกอะที่ติ๋วย้ายไปอยู่มาปีหนึ่งนะคะหลังบ้านมันจะเป็นแบบทุ่งนาอะไรเงี้ยตื่นเช้ามามันจะเป็นแบบหมอกคนมันจะรู้สึกดีมากๆเลยนะอากาศคือดีนะแต่ ทำไมต้องเผาเผาทุกวันเผาจนท้ออะทุกคนคือกลายเป็นว่าเราไม่จอยกับการที่จะไปเดินดูหญ้าดูทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนเราจอยมากนะแต่พอเขาเผาอะ เราไม่จอยเลยแล้วเราก็ไม่อยากออกจากบ้านเลยนะคะมันเป็นสาเหตุหลักเลยนะที่ทำให้ติ๋วย้ายกลับมานะคะก็คือการเผาเว้ยกลิ่นด้วยมันทำให้เราแสบจมูกทุกวันแบบไม่ออกจากบ้านเลย มันแย่มากๆนะคะทุกคนก็เลยกลับเถอะอะไรอย่างงี้นี่นะคะขนมปังของเราน่ากินไหมมันก็คือขนมปังกับนิวเทลล่าเนาะ วันนี้ติ๋วมีตัดงานนะแล้วก็มีถ่ายงานมีแบบแก้งานเป็นของ TikTok นะคะทุกคน
Know that it's easier said than done when it feels like it's hopeless. Begging you please hold on. Maybe the reason tossing and turning is 'cause I'm scared one day you won't reply.